สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ ของบ้านดอนไม้งามนะครับ ผมขับรถมาจากอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อมาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณของแยก ไฟแดงดอนไม้งามนะครับ ชื่อแยกนี้ว่าแยกดอนไม้งามนะครับ ก็คือบ้านดอนไม้งามนั่นเอง ถ้าเราถ้าเรานะครับขับรถตรงไปตรงนี้ก็จะไปอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงบริเวณนี้ก็จะไปอำเภอค้อวังจังหวัดยะโสธรนะครับ ซึ่งเขาก็อยู่ติดกับอำเภอค้อวังนั่นเองนะครับ บริเวณนี้ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าไปจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ที่ผมขับรถมาทางด้านหลังรถผมก็คืออำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คือแยกดอนไม้งาม บ้านดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายใน หมู่บ้านของบ้านดอนไม้งามกันนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับภายในหมู่บ้าน ของบ้านดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ หมู่บ้านนี้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องหอมแดงนะครับ ปลูกหอมแดงกันเยอะทีเดียวหมู่บ้านนี้ ขวามือนะครับเป็นสางหรือว่าที่เก็บหอมแดงขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นโกดังหอมแดงเลยนะครับ ทางด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็นนี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านชมบรรยากาศของบ้านดอนไม้งามเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ